ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนออังเดร โอนาน่าคนที่เขาว่าจะมาแทน เด เค อา ที่แมนยูเขาคือผู้รักษาประตูที่ฟุตบอลยุคนี้บอกว่าใช่ ใช้เท้าเล่นได้ดี ไม่ต่างจากมือ ต่อบอลสั้น บอลยาวกับเพื่อนได้เนียนตา กล้าเลี้ยงหลบทั้งฮาแลนด์ในนัดชิงแชมเปี้ยนลีก พื้นที่ของเขาไม่ใช่แค่กรอบเขตโทษ แต่คือครึ่งสนาม สื่อบอกว่าอังเดร โอนาน่าคนนี้แหละที่เทนฮากนั้นอยากได้ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับฟุตบอลสมัยใหม่ทุกการเคลื่อนที่มีประโยชน์ต่อรูปเกม ยิ่งขยับเยอะยิ่งสร้างพื้นที่กองหน้าฝ่ายตรงข้ามไม่ยืนรอบอลแล้ว พวกเขาจะวิ่งไล่บี้ตั้งแต่ด้านบน นั่นทำให้แนวรับที่ต่อบอลได้ดีนั้นมีประโยชน์ ผู้รักษาประตูเดี๋ยวนี้เลยต้องใช้เท้าเล่นให้ดีไปด้วย เพื่อที่จะได้ต่อบอลกับเพื่อน พาบอลหนีไปปั้นเกมขึ้นมาได้ อังเดร โอนาน่าของอินเตอร์มิลานเป็นผู้รักษาประตูแบบนั้นครับ นอกจากจะมีปฏิกิริยาที่ดี มีส่วนสูงที่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรรูปร่างใหญ่ พลังกระโดดดี มีความคล่องตัวเซฟลูกยิงได้ตามหน้าที่ประตูแล้ว เขายังเลี้ยงบอลดี ต่อบอลกับเพื่อน แกะ pressing ได้ ไม่ใช่แค่นั้น เขายังเป็นคนกล้าครองบอล กล้าเล่น ออกมาตัดบอลคู่แข่ง ได้ถึงนอกกรอบเขตโทษ มีจังหวะก็เปิดยาวขึ้นหน้าได้แม่น เปลี่ยนเกมรับเป็นรุกได้ดี มันตรงตามสเปคของฟุตบอลยุคใหม่พอดี เขามีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมกับอินเตอร์มิลาน คว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย พาทีมเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ เส้นทางชีวิตของโอนาน่าก็ผ่านอะไรมามากมายนะครับ เขาเกิดในเมืองที่อยู่ไม่ห่างจากเมืองหลวงยาอุนเดของแคเมรูนมากนัก เขาเกิดในครอบครัวที่อบอุ่น มีพี่น้องสี่คน แต่ครอบครัวที่อบอุ่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมั่งมี เพราะพวกเขาเป็นแค่ชนชั้นล่างของประเทศ บ้านหลังเล็กไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าใช้ เขาและพี่น้องต้องไปอาบน้ำที่แม่น้ำใกล้ๆบ้าน พ่อแม่ต้องทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงลูกๆ แต่จะทำแค่ไหนก็ยกระดับความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นไม่ได้ โอนาน่าก็เหมือนกับเด็กทั่วไปครับที่มีเวลาว่างก็จะไปเล่นฟุตบอลกัน เด็กที่นั่นไม่ได้มีสนามดีๆ ให้พวกเขาได้เล่น ต้องเล่นกับบนพื้นดิน พื้นทราย และเขาก็มักจะเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูอยู่บ่อยๆ วันหนึ่ง ตอนที่เขาอายุ สิบเอ็ด ปี ก็มีแมวมองจากอะคาเดมี่ของซามูเอล เอโต้มาเจอเข้า และพาตัวเขาเข้าศูนย์ฝึก ต้องขอบคุณเอโต้ที่สร้างอะคาเดมี่ฝึกฟุตบอลให้เด็กๆ ในแคเมรูนที่บ้านเกิดของเขา ไม่งั้นอาจจะไม่มีคนมาเจอโอนาน่าก็ได้ ณ ที่แห่งนี้เขาได้เล่นฟุตบอลอย่างเต็มที่ จนได้รู้ว่านี่คือพรสวรรค์ที่เขามี และมันอาจจะยกระดับครอบครัวได้ หากทำได้ที่บ้านก็จะได้สบาย พ่อแม่ไม่ต้องทำงานหนัก หาเช้ากินค่ำอีก การเล่นของเขาโดดเด่น เป็นผู้รักษาประตูที่เก่งที่สุดในนักเตะรุ่นเดียวกัน และด้วยความสัมพันธ์ของสถาบันของเอโต้และบาร์เซโลนาทำให้เขาได้รับโอกาสอันน่าเหลือเชื่อ ฝีเท้าเขาเข้าตามแมวมอง และดึงเขาเข้าไปฝึกต่อที่ลามาเซีย สถานที่เพาะบ่มนักเตะเยาวชนที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลก ที่ที่ปั้นดาวดังขึ้นมาประดับโลกฟุตบอลมากมายในวัย สิบสาม ปี เขาเดินทางจากแคเมรูนมาสเปนด้วยตัวคนเดียว ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ เด็กอายุขนาดนี้จากบ้านจากเมืองมาเจออะไรที่ตัวเองไม่เคยรู้จักมาก่อน บ้านเมืองความเป็นอยู่ อาหารการกิน วัฒนธรรม ภาษาก็พูดไม่ได้ ไม่มีใครให้คุยด้วย แม้ว่าจะเป็นที่ที่ดีที่สุดในการฝึกฟุตบอล แต่การปรับตัวก็ไม่ง่าย เขาถูกปล่อยให้ทีมเล็กๆ ระดับสมัครเล่น ยืมไปใช้งานจนปี สองพันสิบห้า อาแจกก็เห็นแววเขา และดึงตัวไปอยู่ในทีมเยาวชนด้วย เล่นกับยองอาแจกอยู่พักหนึ่ง กุนซือของทีมที่มีชื่อว่า petr boat ก็เห็นแววครับ ดึงเขาขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ในฐานะตัวจริง แทนที่ของยัสเปอร์ซิเลเซนมือหนึ่งคนเดิมที่ย้ายไปบาร์เซโลนาจนปี สองพันสิบแปด เขาได้พบกับเอริกเทนฮากได้ร่วมงานกันเป็นผู้รักษาประตูที่ทำให้แนวทางการเล่นของเทนฮากที่อาแจกนั้นออกมาสมบูรณ์ แต่สิ่งที่ไม่ควรเกิดก็เกิดขึ้น ในกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาโดนยูฟ่าสั่งแบนยาว สิบสอง เดือน จากการถูกตำรวจพบว่าใช้สารต้องห้ามที่มีชื่อว่าฟูโรซีไมด์ซึ่งเป็นยาขับปัสสาวะชนิดหนึ่ง สาเหตุก็คือยาขับปัสสาวะเป็นสารต้องห้ามในการกีฬานั้นนะครับ เพราะถูกมองว่ามันจะเอาไปไว้ใช้ขับสารแปลกปลอมอื่นๆ ออกจากร่างกายเพื่อเลี่ยงไม่ให้โดนตรวจพบ โดยโอนาน่าอ้างว่าเขาเข้าใจผิดทานยาของภรรยาเข้าไปโดยไม่ตั้งใจ ซึ่งอาแจกยื่นอุทธรณ์โทษต่อศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาโลก และได้รับการลดโทษลงมาเหลือ เก้า เดือน หลังจบเรื่องเขาก็ย้ายไปอินเตอร์มิลาน การมาของเขาเบียดซาเมียฮันนาโนวิชมือหนึ่งคนเดิมที่เป็นกัปตันทีมลงไปเป็นสำรอง และมีส่วนสำคัญในการคว้าทีมคว้าความสำเร็จอย่างที่เห็นในฤดูกาลที่ผ่านมา ขณะที่กับทีมชาติเขาติดธงมาตลอดตั้งแต่ชุดเยาวชนครับ และเป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมคว้าอันดับที่ สาม ของแอฟริกันคัพออฟเนชั่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด และติดทีมชาติในชุดฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ด้วย แต่เล่นได้แค่เพียงนัดเดียวครับ เขาก็มีปัญหากับกุนซือลิโกแบซอง ข่าวบอกว่าเป็นเรื่องเทคนิคไม่มีอะไรมากกว่านั้นหรือไม่ก็ไม่รู้ แต่มันหนักถึงขั้นเขาถอนตัวจากทีมกลางทัวร์นาเมนต์ไปเลย แค่นั้นไม่พอยังประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปเลยด้วยครับ สิ่งที่แฟนบอลและสื่อเป็นห่วงครับ คือเรื่องของพฤติกรรมส่วนตัว มีปัญหากับแคมป์ทีมชาติ มีปัญหาเรื่องพบสารกระตุ้น หากเขากลับมาร่วมงานกับเทนฮากที่แมนยูไนเต็ดจริง มันจะเป็นปัญหาอีกหรือไม่ แต่จะบอกว่าเขาเป็นคนไม่ดี มันก็คงไม่ได้ครับ เพราะทุกครั้งที่ปิดฤดูกาลสิ่งที่โอนาน่าทำตลอด คือการกลับไปแคเมรูนและทำการกุศลในนามของมูลนิธิอังเดโอนาน่าที่เขาเปิดร่วมกับภรรยา เขาจะนำเงินและของกินของใช้ไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้ และบ้านเด็กกำพร้าในยาอุนเดอยู่ตลอด ไม่ใช่การส่งไป แต่เป็นการเอาของไปให้ถึงที่ด้วยตัวเองครับ และเมื่ออยู่ที่นั่นเขาก็จะเล่นฟุตบอลกับเพื่อนเก่า และเด็กๆอย่างไม่ถือตัว ต่อให้มันจะเป็นพื้นทรายก็ตาม เขาอยากสร้างความสุขให้กับคนที่บ้านเกิด เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ ที่ไม่มีโอกาสเหมือนเขา เขายังมีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมด้วยในปี สองพันสิบเก้า ที่เขาเข้าชิงรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมในงานบัลลงดอร์เขาให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี เรื่องเกี่ยวกับผู้รักษาประตูผิวดำไว้ว่า ผมไม่เห็นว่าผู้รักษาประตูผิวขาว ผิวดำจะต่างกันตรงไหน แต่ผู้คนมักจะมีภาพในใจไปก่อนแล้วว่า ประตูผิวดำชอบเล่นพลาดบ่อย ผู้รักษาประตูระดับท็อปของโลก มักจะไม่ค่อยมีประตูผิวดำ คนเลยมีภาพในใจไปว่า เราเล่นแบบไม่ค่อยมั่นใจ และพลาด นั่นทำให้เราต้องเตรียมตัวให้ดี พอขึ้นมาในระดับสูงอะไรมันก็ไม่ง่าย แต่สำหรับผมจะผิวขาวหรือผิวดำก็ไม่ต่างกัน เพราะสุดท้ายยังไง ผมก็เป็นผู้รักษาประตู ตอนนี้เขาเป็นข่าวอย่างหนักกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ หลาย ๆ อย่างเริ่มชัดเจนขึ้น ข่าวบอกว่าคุยเรื่องสัญญากันแล้ว เหลือเพียงแค่ตกลงค่าตัวกับอินเตอร์ให้เรียบร้อย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปจบที่เท่าไหร่ เพราะตอนนี้แมนยูไนเต็ดกับมือหนึ่งคนเดิมดาบิดเดเคอาบอกลากันเรียบร้อย เทนฮากต้องการมือหนึ่งคนใหม่ ยังไงโอนาน่าก็ต้องเอามาโอลด์แทฟฟอร์ดให้ได้ เรื่องน่าจะจบในเร็ววันนี้เลยครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ